เขาให้มาเป็นแบบ สองสองสี่สอง นะครับ ขนาดสั้นนะครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมธนกรโทดีจาก Thailandkit ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว mini PC ยี่ห้อ bmax B3 plus นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตรงกลางก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์ กล่องก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ตระกูล Celeron นะครับ ได้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ แล้วก็ SSD สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็สามารถเพิ่ม SSD แบบ สองจุดห้า ได้ในภายหลังนะครับ ถ้าต้องการเนื้อที่เก็บข้อมูลเพิ่ม ตัวนี้ได้มาในราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแกะกล่องดูนะครับ ว่ามันจะคุ้มที่จะเอามาเป็น พี ซี นะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่บนโต๊ะของเรานะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเอกสาร ดูหนังฟังเพลงให้ลูกหลานได้เรียนออนไลน์นะครับ แม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีการเรียนออนไลน์แล้วก็อนาคตมันก็ไม่แน่นะครับ mini PC ก็เป็น choice หนึ่งในการที่จะประกอบคอมพิวเตอร์ให้ลูกหลานเราในราคาประหยัดนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ ก็มารับชมกันเลยครับ ตัว bmax ตัวนี้นะครับ ก็เป็น ซี พี ยู ตระกูล เอ็น ห้าศูนย์เก้าห้า ความถี่นาฬิกา สองจุดศูนย์ จิกถึง สองจุดเก้า จิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นแบบ สี่ core สี่ thread อุปกรณ์ด้านในที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะครับ สามสิบ วัตต์ แต่ตัวปลั๊กให้มาจะเป็นหัวกลมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขั้วต่อไฟ ดี ซี แบบนี้นะครับ เหมือนที่ใช้กับกล้องวงจรปิดทั่วไปนะครับ สายที่ให้มาก็จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้น่าจะเป็นเพลทสำหรับยึดติดกับจอนะครับ จอที่มีรูยึดด้านหลังนะครับ ก็สามารถเอาตัว mini PC ไปติดด้านหลังจอได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวแปลงนะครับ ไม่ใช่สายแปลงนะครับ ด้านนี้ก็เสียบกับ เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ตัวนี้ก็เสียบลงไปบนแผงแผ่นแผ่นปริ้นนะครับ ตัวของ bmax นะครับ เดี๋ยวชี้ตำแหน่งให้ดูนะครับ แล้วก็มีน็อตให้มานะครับ ตรงนี้นะครับ มีคู่มือ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว bmax นะครับ ขนาดก็ประมาณฝ่ามือนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือไปหน่อยนะครับ มาดูพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็มีปุ่ม power นะครับ ยู เอส บี สาม สองช่อง อันนี้ หนึ่ง สอง Type C หนึ่ง ช่องนะครับ เป็น full function นะครับ เราสามารถต่อจอออกตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีช่องต่อ สามจุดห้า สำหรับ ลำโพงแล้วก็หูฟังนะครับ ด้านนี้ก็จะมี ยู เอส บี สาม อีก สอง ช่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียบ micro เอส ดี card นะครับ มาดูด้านด้านนี้นะครับ ก็จะมี ที่เสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มีพอร์ตแลนตัวนี้เป็นพอร์ตแลน หนึ่ง กิกะบิตนะครับ อยู่ สอง ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก สอง ช่อง ก็ต่อจอได้สอง ทั้งหมด สาม จอนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Type C นะครับ รวมกันต่อจอได้ทั้งหมด สาม จอนะครับ ด้านนี้ก็จะมีฟินอลูมิเนียมระบายความร้อนตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นรู ระบายความร้อนนะครับ ต่อไปเราจะแกะ ฝาด้านบนนะครับ เพื่อดูอุปกรณ์ด้านในนะครับ เราก็ทำการเลื่อนแบบนี้นะครับ เลื่อนลงมา แล้วก็เปิดฝาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับ ตัวนี้แรมนะครับ เป็นแรม แรมขนาด แปด กิกะไบต์นะครับ เป็นบัส สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัว แรมอีกตัวมาใส่นะครับ เพื่อเพิ่มจาก แปด เป็น สิบหก ส่วนตัวนี้ก็เป็น M เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ทู นะครับ ตัวนี้มัน เขาให้มาเป็นแบบ สองสองสี่สอง นะครับ ขนาดสั้นนะครับ ขนาด สี่ เซน จริงๆ เขาน่าจะทำขั้วมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเราจะสามารถใส่แบบ ความยาว แปด เซนได้นะครับ แบบยาวที่ใช้กับเครื่องเดสก์ท็อปทั่วไปนะครับ แต่เขาดันมาใส่ตรงนี้นะครับ แม้ว่าเราจะเสียบลึกเข้าไปนะครับ แปด เซนก็ใส่ไม่ไหวนะครับ ปัญหาก็คือว่า ขนาด สองสองสี่สอง มันค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วขั้วตรงนี้นะครับ จะเป็นขั้วที่ใช้สำหรับเสียบ ต่อ เอส เอส ดี เพิ่มนะครับ ขั้วตรงนี้นะครับ ก็จะมาเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวภายหลังผมก็ต้องหา เอส เอส ดี มาใส่เพิ่มนะครับ เอส เอส ดี แบบ สองจุดห้า นะครับ ว่าแล้วคำถามก็คือใส่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ก็เอา เอส เอส ดี มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ วางตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดยึดน็อตอยู่ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็แล้วก็ เอส เอส ดี วางนะครับ แล้วก็เอาเอาขั้วนี้เสียบเข้ากับ เอส เอส ดี ขั้วอีกด้านนึงครับ ของสายแพรนะครับ ก็เสียบลงไปตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยหาเพิ่มแล้วก็ผมก็ยังมาใส่นะครับ แต่วันนี้ที่จะใส่ให้ดูก็จะเป็นแรมนะครับ ผมจะใส่แรมก่อนนะครับ เพราะผมเพราะผมซื้อมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแรมนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ตัวนี้เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ใช้แรมแบบ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ที่ให้มาเป็นแปดกิกนะครับ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ผมเลือกซื้อ สามพันสองร้อย ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาแรมตัวนี้ไปใช้กับอุปกรณ์อื่นได้ในภายหลังนะครับ เช่นโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มความจำของโน้ตบุ๊กก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ เพราะ สามพันสองร้อย จะ cover กว่านะครับเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปเลยนะครับโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอยู่ในตัว เอส เอส ดี เอ็ม ทู แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ปิดฝานะครับ ก็แค่ดันขึ้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าต่ออะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เมาส์ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตอนนี้ผมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ที่ช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสาย power นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัว bmax นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็มีให้เลือกตั้งแต่ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า จิกนะครับ เลือกได้สองย่านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม power นะครับ ก็เดี๋ยวกดดูกันเลยนะครับนึกว่าจะไม่ขึ้นอะไรซะแล้วนะครับ ว้าว ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่มีการ setup ใดๆทั้งนั้นนะครับ ก็เราจะติดตั้ง Windows นะครับ ผมขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลือกภาษาที่เราชอบนะครับ จะเป็นไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ ตอบ yes Is the right country or region นะครับ ก็เลือกประเทศเรานะครับ Thailand yes Is this right keyboard layout or input method โอเค ก็เลือก ยู เอส ไปนะครับ What to add the second keyboard layout นะครับ ก็อาจจะ add ภาษาไทยนะครับ ไทย โอเค กด next นะครับ ก็เกียรติมณีปกตินะครับ License ก็ accept นะครับ Enter your name นะครับ Enter your name ก็ใส่ชื่อเราไป Password ใส่ password ที่เราจำได้นะครับ กด next นะครับ แล้วก็ใส่ password อีกครั้ง Security question นะครับ ก็เลือก สาม ข้อนะครับ สัตว์ตัวแรกของเรานะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็กดถัดไปได้เลยนะครับ Just moment ก็รอนะครับ โอเค ก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ Windows สิบเอ็ด นะครับ